คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของบัญชี หลายคนเนี่ยเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอยากได้แต่ทีนี้เนี่ยพอเรามาเปิดกิจการล้างรถหยอดเหรียญใช่ไหมคะเราทำไปเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราได้กำไรหรือเราขาดทุนนะคะเพราะเรานับแต่ค่ารายรับแล้วก็รายจ่ายแต่เรายังไม่นับต้นทุนแฝงนะคะว่ามันมีต้นทุนแฝงอะไรอีกอ้าวแล้วแบบนี้พอนับหมดแล้วฉันจะมีกำไรไหมเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะมาสอนทำบัญชีอย่างง่ายกันนะคะถ้าเรากำลังเปิดร้านล้างรถหยอดเหรียญอยู่แล้วนะคะวิดีโอนี้จะต้องดูเลยอันดับแรกเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของประเภทการทำบัญชีก่อนนะคะสำหรับร้าน Catcarwash เนี่ยการทำบัญชีนะคะจะขึ้นอยู่กับรูปแบบการจดธุรกิจของเราถ้าจดทะเบียนเป็นบุคคลธรรมดานะคะเราก็แค่ทำบันทึกรายรับรายจ่ายธรรมดาอาทิเช่นว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่เนาะวันนี้เดือนนี้เรามีรายรับเข้ามาเท่าไหร่ Catcarwash นะคะก็จะมีระบบเว็บแอปพลิเคชันเนาะสามารถที่จะดึงยอดเงินมาได้เพราะฉะนั้นเราก็มาเทียบได้ว่ายอดเงินมันเข้าเท่านี้ออกเท่านี้นะแล้วใน1เดือนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเราเป็นนิติบุคคลนะคะก็คือในรูปแบบของบริษัทอาทิเช่นเราอาจจะไม่ได้มีร้านล้างรถหยอดเหรียญที่สาขาเดียวนะคะอย่างของชาเนี่ยก็มีหลายสาขาเลยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละสาขาก็จะมีการส่งยอดมาแต่ละเดือนนะคะอันนี้ก็เริ่มจะเป็นปัญหาละเพราะตัวเลขมันเยอะแล้วใช่ไหมคะเราก็จะต้องจดเป็นนิติบุคคลเพราะว่าในปีนึงเนี่ยรายรับของตัวล้างรถหยอดเหรียญอย่างเดียวเนี่ยค่ะมันก็เกิน 1.8 ล้านบาททีนี้เรามาดูวิธีการทำบัญชีนะคะถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยก็ให้มีบันทึกรายรับทุกครั้งนะคะที่มีการให้บริการนั่นก็คือใช้ระบบเว็บแอปพลิเคชันของ Catcarwash ได้เลย2ก็คือเก็บหลักฐานค่าใช้จ่ายทุกรายการเช่นใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟต่างๆนะคะไว้มาลงแล้วก็มาลบกันเนาะแล้วก็สรุปบันทึกรายรับรายจ่ายเป็นรายเดือนและรายปีสำหรับใครที่อยู่รวมกันนะคะแบบรวมเงินกันหลายๆคนแล้วมาเปิดเนี่ยอันนี้ก็จะต้องมีเรื่องของเงินปันผลใช่ไหมคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะสอนเป็นคลิปต่อไปละกันนะคะทีนี้พอเป็นนิติบุคคลนะคะเราก็จะต้องมีในเรื่องของการจัดทำงบการเงินนะคะเช่นงบดุลงบกำไรขาดทุนเนาะบันทึกรายการทำบัญชีตามหลักบัญชีแล้วก็มีการจัดเก็บเอกสารประกอบการลงบัญชีแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่ามันยุ่งยากอันนี้นี่ก็แนะนำให้ใช้บริษัทเอาซอร์สด้านนอกเลยนะคะที่เขารับทำบัญชีเราก็จะส่งไอ้ตัวรายรับรายจ่ายไปให้เขานะคะบันทึกบัญชีแล้วก็นำส่งสรรพากรนั่นเองค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสรรพากรมาเก็บย้อนหลังเนี่ยเราเจ็บหนักมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้ส่งถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าทีนี้นะคะเรามาดูต้นทุนกันบ้างดีกว่าว่าด้วยเรื่องของบัญชีเนี่ยเราจะคิดแต่ต้นทุนที่เรามองเห็นอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราต้องคิดถึงต้นทุนแฝงด้วยเพราะบางทีเราลงทุนไปแล้วเนี่ยปันผลกับเพื่อนเนี่ยเรามองว่าเรากำไรทุกเดือนแต่เงินมันไม่เหลือแสดงว่าเรามีปัญหาในการทำบัญชีละต้นทุนนะคะที่เราต้องคำนึงก็คือมีค่าน้ำค่าไฟ ค่าบำรุงรักษานะคะ เครื่องล้างรถและอุปกรณ์อาทิเช่นพวกอะไหล่กรณีที่สายแตกสายพัง หรือว่าเราต้องซื้ออะไหล่สำรองนะคะ เช่นเครื่องฉีดน้ำพังแบบนี้เป็นต้นเนาะกรณีที่หมดประกันแล้วเราไม่ได้ต่อ หรือค่าน้ำยาโฟมนะคะ หรือวัสดุสิ้นเปลือง อาทิเช่น ซื้อผ้าชามัว ผ้าล้างรถ หรือว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ไว้ที่ช็อปล้างรถเพื่อบริการลูกค้าเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ ค่าเช่าที่ถ้าเรามีเนาะ ค่าจ้างพนักงานทำความสะอาดถ้ามีนะคะ ค่าประกันภัย อันนี้เป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ถ้ามี แล้วก็ค่าโฆษณาและการตลาดถ้ามีอีกเช่นกันนะคะ อาทิเช่น เราจ้างรถโปรโมทเพิ่มเติมอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการนับเหรียญ แล้วที่สำคัญที่เป็นต้นทุนแฝงก็คือ ค่าบริหารจัดการร้านของตัวเราเองนั่นเองค่ะ ถ้ากรณีที่เราทำหุ้นส่วนร่วมกับเพื่อนใช่ไหมคะ เราก็จะต้องคิดค่าบริการของตัวเราเองลงไปด้วยนะคะ เพราะเราก็ลงแรงกายแรงใจไปเหมือนกัน เราคือผู้บริหารเราก็ต้องมีรายได้ส่วนนี้ด้วยนะคะ เคล็ดลับในการทำบัญชีให้ง่ายนะคะ ใช้โปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปในการช่วยบันทึก แล้วก็แยกบัญชีธุรกิจนะคะ ออกจากบัญชีส่วนตัว แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าให้แยกเป็นบัญชีแต่ละสาขากรณีที่มีสาขาเยอะนะคะ แล้วก็พยายามสรุปบัญชีทุกเดือน เพื่อที่จะไม่เกิดความสับสนนั่นเองค่ะ แล้วก็ให้มีการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบนะคะ ก็คือให้แนบเลยเนาะว่าบิลค่าน้ำค่าไฟเดือนนี้หรือค่าใช้จ่ายต่างๆในเดือนนี้ กรณีที่เรากลับมาดูย้อนหลังเนี่ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อเดือนนี้ฉันใช้จ่ายอะไรไปบ้าง แล้วมันมีกำไรจริงๆไหมนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการทำบัญชีที่ถูกต้องเนี่ยไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณปฏิบัติตามกฎหมายได้เท่านั้น แต่ยังช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเห็นภาพรวมว่าทางการเงินของธุรกิจด้วยนะคะว่าเรามีกำไรจริง ๆ และเราก็เติบโตไปกับธุรกิจนี้อย่างยั่งยืนจริง ๆนะคะ ถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ